สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการย่อยประกาศยำข่าวเสิร์ฟชาวชิปปิ้ง เป็นรายการที่ทีมงานของสมาคมช่วยกันย่อยกฎหมายประกาศของหน่วยงานภาครัฐและที่เกี่ยวข้อง จนได้ประเด็นสำคัญนำมาเสิร์ฟเพื่อนสมาชิก ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 93 เป็นข่าวระหว่างวันที่ 11-17 กันยายน 2567 ข่าวแรกนะคะมาจากกรมการค้าต่างประเทศนะคะ เป็นข่าวประชาสัมพันธ์เลื่อนแผนการใช้ระบบ DFT Smart CO Phase 4 ออกไปนะคะ ปัจจุบันนี้กรมการค้าต่างประเทศได้เริ่มใช้ระบบนี้มาตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2566 ใช้งานได้สำหรับ 10 ประเภท CO ด้วยกันนะคะ แล้วก็มีแผนจะเปิดอีก 7 ประเภทนะคะ ซึ่งก็มีรายการเช่นนะคะ ฟอร์ม D ฟอร์มไทยชิลี ฟอร์มอาเซียนอินเดีย ฟอร์มไทยอินเดีย ฟอร์ม A ฟอร์ม GSTP แล้วก็ฟอร์มที่ส่งออกไปสหภาพยุโรปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะในเรื่องของฟอร์ม D เนี่ยนะคะกำลังอยู่ในระหว่างการทดสอบการเชื่อมโยงข้อมูลนะคะ ส่วนฟอร์มจากอินเดียและชิลีนั้นนะคะรอการยืนยันการใช้ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ ก็เลยจำเป็นต้องเลื่อนนะคะตามกำหนดเดิมของเฟส 4 ที่จะกำหนดใช้ 15 กันยายน 67 เป็น 1 เมษายน 68 นะคะ ส่วนฟอร์มไทยอินเดีย ฟอร์ม A ฟอร์ม GSTP และฟอร์มที่ส่งออกไปสหภาพยุโรป ก็ยังคงออกฟอร์มในระบบ EDI เหมือนเดิมนะคะ ข่าวที่ 2 เป็นข่าวประชาสัมพันธ์เช่นเดียวกันมาจากสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ ประชาสัมพันธ์ว่าส่วนวิเคราะห์สินค้าของสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพจะเปิดให้บริการปรึกษาปัญหาพิกัด แล้วก็การสอบถามเรื่องฟอร์มนะคะ ซึ่งต้องให้คำปรึกษาก่อนการทำใบขน เฉพาะผู้นำเข้าที่ใช้การปฏิบัติพิธีการตรวจปล่อยสินค้าที่สำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพเท่านั้นนะคะ การที่จะไปใช้บริการก็จะมีแบบคำร้องตามแบบที่กำหนด แล้วก็ยื่นพร้อมเอกสารต่างๆ หากเอกสารครบถ้วนถูกต้องก็จะพิจารณาเรื่องภายใน 2 วันทำการ ถ้าหากว่าต้องการเอกสารเพิ่มนะคะ ก็จะขอแจ้งเพิ่ม ให้นำมาซึ่งต้องยื่นภายใน 2 วันทำการ และถ้าหากเอกสารไม่ครบนะคะ จะไม่รับพิจารณา ข่าวสุดท้ายนะคะ มาจากกรมศุลกากรเป็นประกาศที่ 166/2567 เรื่องการปฏิบัติพิธีการศุลกากรในการขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์โดยทางรถไฟ ระหว่างสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพและสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบัง อันนี้ก็จะทำงานได้ทั้งขาเข้าและขาออกนะคะ ซึ่งก็จะมากกว่าการให้บริการขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ระหว่าง2สำนักนี้ทางเรือนะคะ มาดูกันว่าประกาศนี้ว่าอย่างไงบ้างนะคะ ประกาศนี้มีผู้เกี่ยวข้องนอกเหนือจากผู้นำเข้าผู้ส่งออกกับกรมศุลกากรแล้วนะคะ ก็ยังมีการรถไฟ ซึ่งก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ ให้บริการเรื่องของการขนส่งทางรางนะคะก็จะต้องทำสัญญาประกันทันบนต่อสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพเป็นคนรับรองนะคะเรื่องของการอนุญาต มีให้ผู้ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์มาใช้ พิธีการศุลกากรนี้นะคะก็หมายความว่ามีอีกคนหนึ่งที่จะมาเกี่ยวข้องก็คือผู้ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะการรถไฟยังต้องเป็นผู้กำหนดเส้นทางและจุดขนถ่ายตู้ แล้วก็ต้องแจ้งให้กรมศุลกากรทราบถึงเส้นทางและจุดขนถ่ายตู้ด้วย ส่วนผู้ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งเป็นผู้ขนย้ายตู้นะคะต้องได้รับอนุญาตจากการรถไฟแล้วก็ต้องทำสัญญาประกันทันบนวางเงินประกัน1ล้านบาทนะคะแล้วก็เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องของการเคลื่อนย้ายตู้นะคะ ในประกาศนี้กำหนดว่าเมื่อมีเหตุอันควรสงสัยพนักงานศุลกากรมีอำนาจสั่งให้หยุดรถไฟเพื่อตรวจหรือค้นรถไฟหรือตู้ไม่ว่าในเวลากลางวันหรือกลางคืนนะคะทีนี้มาดูพิธีการศุลกากรขาเข้านะคะขาเข้าเนี่ยค่ะของนำเข้าจะต้องมีใบตราส่งระบุเป็นท่าเรือกรุงเทพเท่านั้นนะคะ ระบุท่าเรือกรุงเทพนะคะไม่ใช่ท่ากรุงเทพนะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยค่ะความรับผิดสำหรับของที่ มีเรือมาจอดที่แหลมฉบังแล้วขนตู้คอนเทนเนอร์นี้จะมาตรวจปล่อยที่ท่าเรือกรุงเทพความรับผิดเกิดขึ้นตอนเรือเข้ามาที่เขตท่าของแหลมฉบังนะคะ ในเรือเองต้องทำคำร้องขออนุญาตขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์จากแหลมฉบังมาท่าเรือกรุงเทพนะคะโดยต้องยื่นต่อสำนักงาน ท่าเรือแหลมฉบังไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมงก่อนนำตู้บรรทุกรถไฟ ตัวผู้ขนส่งเองก็ต้องทำใบกำกับการขนย้ายตู้ นะคะไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมงก่อนรถไฟเดินทางออก ตู้นี้ก็จะมีการประทับตราศุลกากรหรือติดตั้งอุปกรณ์ที่ศุลกากรใช้ควบคุมการเปิดปิดตู้นั่นเองนะคะ รถไฟเองก็ต้องขับผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ที่แหลมฉบังนะคะ ตัวผู้ขนส่งเองมีหน้าที่เอาสำเนาคำร้องขออนุญาตขนย้ายที่นายเรือเป็นคนทำแล้วก็สำเนาใบกำกับการขนย้ายตู้ที่ตัวเองเป็นคนทำมายื่นต่อสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและควบคุมการขนถ่ายตู้นะคะ ในกรณีที่มีเหตุจำเป็นต้องขนถ่ายนอกเส้นทางหรือจุดที่จะทำการขนถ่ายตู้ตามที่การรถไฟเคยแจ้งกับกรมศุลกากรอันนี้เป็นหน้าที่ของการรถไฟนะคะที่จะแจ้งสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมงเพื่อที่จะพิจารณาหาวิธีการควบคุมเป็นกรณีกรณีไปนะคะแต่ถ้าไม่สามารถทำได้ก่อน 24 ชั่วโมงก็ขอให้เป็นเรื่องเหตุสุดวิสัยแล้วก็แจ้งให้ทราบในโอกาสแรกนะคะส่วนพิธีการขาออกก็เป็นใบขนสินค้าขาออก นะคะ ที่จะไปกับรถไฟเนี่ยค่ะต้องมีรหัสสถานที่ตรวจปล่อยเป็น 0255 คือเป็นท่าบริการรถไฟของสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพส่วนรหัสท่าเรือบรรทุกก็เป็น 2801 นะคะท่าเรือแหลมฉบัง ใบขนที่จะขึ้นรถไฟไปจากท่าเรือกรุงเทพไปยังแหลมฉบังนั้นจะต้องตรวจปล่อยโดยสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพแล้วมีสถานะพร้อมรับบรรทุกนะคะ ผู้ขนส่งเองก็ต้องจัดทำรายงานตู้นะคะแล้วก็ยื่นต่อสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมงแล้วก็ต้องควบคุมให้รถไฟเนี่ยค่ะผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ที่แหลมฉบังนะคะตอนส่งออก กรณีมีเหตุจำเป็นที่ต้องขนถ่ายนอกเส้นทางหรือจุดที่ทำการขนถ่ายเช่นเดียวกันกับขาเข้านะคะก็มาแจ้งสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพเป็นผู้พิจารณาวิธีการควบคุมนะคะส่วนพิธีการเฉพาะเรื่องเช่นการเปลี่ยนเรือการขอตรวจรับกลับคืนนะคะอันนี้ก็ยังทำเหมือนเดิม นะคะรูปแบบเหมือนเดิมในระบบอิเล็กทรอนิกส์เคยทำอย่างไรก็ทำเช่นนั้นนะคะส่วนกรณีที่มีเหตุสุดวิสัยหรืออุบัติเหตุจำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีการขนส่งให้เป็นหน้าที่ของผู้ขนส่งตู้ในการแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนเพื่อเป็นหลักฐานและยื่นคำร้องต่อศุลกากรเพื่อพิจารณา และทั้งหมดนี้คือย่อยประกาศยำข่าวสำหรับสัปดาห์นี้และพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณสำหรับการติดตาม